นี่ครับยึดน็อตแล้วนะครับก็คือกึ่งเสร็จนะครับก็จะยึดน็อตนะครับสามตัวนะครับ ฮะ ประมาณนี้นะครับก็ลองมาเปิดดูล้อนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับล้อหน้านะครับ ล้อหน้าก็ เสร็จนะครับ ก็วันนี้ก็จะมากึ่งแป้นนะครับกึ่งแป้นที่ยึดกับ แอร์สเตอร์นะครับต้องกึ่งให้ตรงเลยนะครับตอนนี้นะฮะก็ดุมก็สร้างเองนะครับตัวนี้ดุมนะครับแล้วก็ซี่ลวดก็จะเป็นซี่ลวดมอไซค์นะครับมาใส่นะครับก็ของ ขอบของจักรยานนะฮะก็ขอบยี่สิบนะครับ ตัวนี้ใช้ลวดมอไซค์นะครับก็ ประมาณนี้นะครับจะกึ่ง แล้วก็เจาะรูยึด นะครับ ยึดสเตอร์นะครับให้ตรงแล้วก็จานเบรกนะครับ ดุมก็สร้างเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขาตั้งคู่ครับ นะฮะขาตั้งคู่จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กบางนะฮะ เหล็กกล่องนะครับนี่ครับ เหล็กกล่องแบบนี้นะครับแต่ว่าแข็งแรงนะครับไม่ไม่หักนะครับ เหล็กกล่องนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ตั้งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น สกรูนะครับปรับสูงได้นะครับปรับต่ำได้นะครับ ถ้ารถต่ำกับปรับต่ำนะครับรถสูงกับปรับสูงนะครับ ไปเดี๋ยวประกอบนะครับ ครับวันนี้นะครับก็มาประกอบนะครับประกอบชุด จานเบรกนะครับแล้วก็จะมี ชุดสเตอร์นะครับก็ประกอบนะครับตอนนี้ผมทำดุมมานะครับดุมเองนะครับ จาก ไม่ใช่ดุมเดิมนะครับดุมเก่าไม่ใช่นะฮะ ก็ซีลวดนะครับจะเป็นซีลวดใหญ่นะครับสี่มิลนะครับของมอไซค์นะครับมาใส่นะครับ ขอบยี่สิบนะครับตอนนี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือดุมเดิมนะครับดุมเดิมมันนะฮะผมถอดทิ้งนะครับ นะฮะตอนแรกผม ทำตัวใส่ลูกปืนนะครับแต่ว่ามัน ไม่ได้นะครับมันบางเกินนะครับก็เลยทำแบบนี้นะครับก็หนานะครับเอาเหล็กหนามาทำนะครับให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะยึดดิดเบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ลองหมุนดูนะครับว่าตรงไหมฮะ ไม่ค่อยอันนี้แล้วนะครับที่เต็มบิดนะครับ ดูล้อนะครับหมุนตลอดนะฮะ ไม่หยุดนะครับ โอเคนะครับถ้าผมจะ จานโซ่นะครับตัวนี้จะเป็น หกสิบฟันนะครับก็ ใส่ตรงนี้เลยนะฮะ ยึดน็อตนะครับทั้งหมดแปดตัวนะครับ ครับ มาดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับ จะตรงนะครับ นะฮะ ก็สำหรับล้อหลังนะครับก็เสร็จไปแล้วนะฮะ นี่ก็จะมาประกอบล้อหน้านะครับ มาประกอบกันเลยนะครับนี่นะฮะ ก็มีสามรูนะครับยึดน็อตหก เอ็ม หก นะครับ นี่เลยนะครับผม ยึดน็อตนะนี่ก็คือนะดึงว่าการต่อก็ส่วนนะครับน็อตส่วนนะครับก็ขอนะโอเคครับก็ใช้ปืนครับปืนครับตัวนี้ครับ หกพันสองร้อยปืนครับปืน ปืนครับใช้ปืนครับ ปืนครับใช้เข้าสองครับใช้เข้าสองนี่ ลืมใช้เข้าก่อนนะครับ เราก็ใส่ปลอกก่อนนะครับ ก็สวมปลอกเข้าไปนะครับปลอกด้านในนะครับเผื่อ รองลูกปืนแบบนี้นะครับ นะครับไม่ให้มัน ลูกปืนแตกนะครับเวลาเราอัดน็อตเข้าไปแน่นๆนะครับลูกปืนจะไม่แตกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับประกอบล้อนะครับ ประมาณนี้นะ ไป ดูวิธีประกอบเข้ารถเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ไปประกอบเข้ากับคันนี้นะครับ ก็ใส่จานเบรกฝั่งนี้นะครับ ก็ ต่อไปก็จะตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรก นี่นะครับ ชุดอาร์มนี่ผมทำ ทำแบบว่า ยึดน็อตนะครับถอดออกถอดเข้าได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนี่จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ใส่ง่ามข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ดิสเบรกนะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดฝั่งอีกฝั่งนะครับ ก็จะสวมใส่เลยนะ ก็จะมี น็อตนะครับ เอ็ม เก้า นะครับ เอ็ม สิบ นะฮะ นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ทำไม ทำไมไม่เชื่อมติด เพราะว่านะครับเผื่อโอกาสข้างหน้านะครับ ใส่ล้อใหญ่นะครับ ก็สามารถขยายออกได้นะครับ เบรกหลังเรียบร้อยนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยึดน็อตให้แน่น นี่เบรกหน้านะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เบรกหน้านะครับ นะฮะ นี่ครับ ดูทั้งคู่นะครับ ล้อหลังล้อหน้า เบรกไฮดรอลิกหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สิบสอง แอมป์นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็สวมลงไปในนี่เลยนะครับ ผมทำที่สวมลงไปเข้าไปเลยนะครับ นะครับ สวมเข้าไปนะครับเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับเปิดกุญแจนะครับ นะครับ ลองรถนะครับวันนี้นะครับดูนะฮะ วันนี้รถทำเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำใหม่นะครับเบาะทำใหม่นะครับทำ เฟรมใหม่หมดเลยนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ติดไฟนะครับ นะฮะ ก็ มาดูชุดสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าเจ็ดฟันนะครับมอเตอร์นะครับ ดี ซี นะครับมอเตอร์ ดี ซี ทั่วไปนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ ห้าร้อยวัตต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับด้านหลังนะครับ หกสิบสองนะครับหกสิบสองฟันนะครับ กับเจ็ดนะครับ ล้อนะครับล้อยี่สิบนะครับ ขอบยี่สิบนะครับนี่นะขอบยี่สิบนะครับ ขอบยี่สิบนะครับแบตเตอรี่นะครับ ก็ แบตเตอรี่ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สิบสองแอมป์นะครับ นะฮะ ก็จะมีไฟนะครับนี่ตรงนี้นะฮะห้าสิบสองโวลต์นะครับ นะฮะ นะครับส่วนจอนี้นะครับผมยังไม่ได้ต่อสายนะครับยังไม่ได้เดินสายนะครับผม ก็ชุดนี้เพิ่งทำมันมานะครับยังไม่ได้ทำสีนะครับชุดนี้นะครับเบาะนะครับยังเป็นไม้นะครับตรงข้างหลังนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งทำวันนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้ ว่าจะทำสีนะครับ ก็ มารีวิวให้ดูรอบๆตัวกันก่อนนะครับผม นะครับ ชุดดุมนะครับ ดูนะครับชุดเบรกนะครับเป็นเบรกไฮดรอลิกนะครับ เบรกหน้านะครับ ลวดซี่นะครับเป็นลวดซี่มอไซค์นะครับมาทำนะครับแล้วก็ชุดดุมนะครับกึ่งออกมาเองนะครับ นะนะครับอย่างหนานะครับ มาดูด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับ ชุดเบรกไฮดรอลิกนะครับเหมือนกันนะครับ นะฮะ คล้ายกันนะครับชุดอาร์มนะครับก็จะเป็นเป็นยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตนะครับ ความแน่นหนานะครับโช้คก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ มาดูนะครับผมจะเปิด สวิตช์นะครับ เนี่ยผมเปิดแล้วนะครับสวิตช์เนี่ยเปิดแล้วนะครับผมจะบิดให้ดูนะครับ ว่า อัตราส่วนความเร็วเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ในความเร็วนะครับผมบิดสุดนะครับ นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทดสอบความเร็วนะครับ จับ จี พี เอส นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับไปดูกันเลยนะครับ ไป